สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกับครูหนุ่มเหมือนเดิมนะครับ ในคลิปที่สามนะครับ คลิปที่หนึ่งเราเรียนเกี่ยวกับสมัย สุโขทัยนะครับสองเราก็เรียนในสมัยอยุธยานะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาเรียนในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ กรุงรัตนโกสินทร์นะครับ ในสมัยนี้บ้านเมืองนะครับได้ผ่านพ้นจากภาวะศึกสงคราม เป็นยุคสมัยของการก่อสร้างบ้านเมือง ให้มีความมั่นคงเป็นปึกแผ่น อีกทั้งยังมีการส่งเสริมและฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรมของชาติในทุกแขนงให้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะทางดนตรีไทยนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามลำดับช่วงเวลาในรัชสมัยต่างๆ ดังนี้ สมัยรัชกาลที่หนึ่งนะครับ ดนตรีไทยในสมัยนี้นะครับ ส่วนใหญ่ ยังคงมีลักษณะรูปแบบตามที่มีตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ ที่พัฒนาขึ้นบางในสมัยนี้ก็คือ การเพิ่มกองทัดอีกหนึ่งลูกนะครับ ในวงปี่พาทย์ซึ่งแต่เดิมแล้วนะครับมีแค่หนึ่งลูกนะครับ พอมาถึงรัชกาลที่หนึ่งนะครับ วงปี่พาทย์มีกองทัดสองลูก จะมีเสียงสูงหรือตัวผู้ อีกลูกหนึ่งนะครับ เสียงต่ำ หรือตัวเมียนะครับ ลูกหนึ่ง และการใช้กองทัดสองลูกนะครับ ในวงปี่พาทย์ก็จะเป็นที่นิยมกันมา จนกระทั่งปัจจุบันนะครับ รัชกาลที่สองนะครับ รัชกาลที่สองเป็นยุคของดนตรีไทยนะครับ เพราะ รัชกาลที่สองเนี่ย ทรงโปรดดนตรีอย่างมากนะครับ เป็นพิเศษ พระองค์มีซอสามสายคู่พระหัตถ์ ชื่อซอสายฟ้าฟาดนะครับ และได้พระราชนิพนธ์เพลงบุหลันลอยเลื่อนนะครับ ใน สมัยที่สองนะครับ ก็ได้คิดแปลงเปิงมางนะครับของมอญนะครับ เป็นกองสองหน้านะครับ เพื่อกำกับจังหวะนะครับ เอาไปใช้กับวงไม้แข็งนะครับ นี่คือการ ผสมวงนะครับ และกองสองหน้าและซอสามสาย สมัยรัชกาลที่สามนะครับ รัชกาลที่สามมีการพัฒนาวงปี่พาทย์เครื่องห้า เป็นวงปี่พาทย์เครื่องคู่ ประดิษฐ์ระนาดทุ้มคู่กับระนาดเอก เพิ่มฆ้องวงเล็กคู่กับฆ้องวงใหญ่ และเพิ่มปี่นอกคู่กับปี่ใน อย่างเช่นรูปนะครับ สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ มีการประดิษฐ์เครื่องดนตรีเพิ่มขึ้นนะครับ คือระนาดเหล็ก วงปี่พาทย์เครื่องคู่จึงพัฒนามาเป็นวงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะครับ นอกจากนี้มีการผสมวงเครื่องสายขึ้นอีกด้วย นี่นะครับคือระนาดเหล็ก แล้วก็การผสมวง รัชกาลที่ห้านะครับ มีการปรับปรุงวงปี่พาทย์ชนิดใหม่นะครับ เรียกว่า วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับ ใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครดึกดำบรรพ์นะครับ มีลักษณะเสียงทุ้มนิ่มกว่าวงปี่พาทย์ชนิดอื่นๆนะครับ นี่ก็คือการ ผสมวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่ห้านะครับ ใน ครั้งต่อไปนะครับ เราก็จะมาเรียนรัชสมัย ที่หกนะครับ ถึงรัชกาลที่เก้านะครับ